สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตฉบับง่ายบ้างนะครับ ก็มาดูความหมายกันเลยนะครับ ก็อนุกรมเลขคณิตก็คือผลบวกของลำดับเลขคณิตนะครับ ซึ่งลำดับเลขคณิตนะครับลำดับเลขคณิตก็คือ สิ่งที่เราเรียนไปใน EP ก่อนนะครับ ก็คือ a 1และ a 2 a 3ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง an โดยที่มีเงื่อนไขว่า a 2ลบ a 1เท่ากับ d แล้วก็ a 3ลบ a 2เท่ากับ d ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง an บวก1ลบ an เท่ากับ d นะครับ ก็ จะพูดง่ายๆก็คือผลต่างของ2พจน์ใดๆที่ใกล้กันนะครับ จะมีค่าเท่ากับ d ซึ่งคือความหมายของลำดับเลขคณิตนะครับ ต่อไปก็มาดูบ้างครับ อนุกรมเลขคณิตตรงนี้นะครับ ก็คือ ผลบวกของลำดับเลขคณิตนะครับ ซึ่ง เราก็จะได้อนุกรมเลขคณิตก็คือ a 1บวก a 2บวกกับ a 3บวกกับ a 3แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง an จะมีค่าเท่ากับค่าค่าหนึ่งนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ซึ่ง มันจะมีสูตรของมันอยู่นะครับ สูตรของมันก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ a 1บวก an นะครับ a 1ก็คือตัวที่1ตรงนี้นะครับ an ก็คือตัวสุดท้าย หรือเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงสูตรได้นะครับ ก็คือ จากที่เราเรียนมานะครับ an จะเท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับ เราก็เอามาแทนตรงนี้ครับ แทนตรงนี้ ก็จะได้เป็น n ส่วน2คูณกับ a 1บวกกับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับ ปึ๊บ n ส่วน2เหมือนเดิม a 1บวกกับ a 1ก็เป็น2 a 1ครับ บวกกับ n ลบ1คูณ d ครับ นี่ครับ มันมี2สูตรแค่นี้ครับ แต่คือถ้าจะให้ใช้เลยมันก็อาจจะบางครั้งบางคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะเสนอวิธี พิสูจน์แล้วกันครับ เพราะว่าวิธีนี้ก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ขอยกตัวอย่างอนุกรมง่ายๆนะครับ ก็ 1บวก2บวก3บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบวก n นะครับ เท่ากับอะไร ซึ่งในที่นี้ผมขอยกให้1บวก2บวก3บวกกันไปเรื่อยๆจนถึง n เนี่ยนะครับ เป็นสมการที่1แล้วกันครับ ก็ ให้มาบวกกับ1บวก2บวก เท่ากับ Sn แล้วกันครับ โอเคนะครับ Sn ก็คือค่าค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะเอา n บวกกับ n ลบ1บวกกับ n ลบ2บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมีค่าเท่ากับ1ตรงนี้ ก็จะเท่ากับ an เหมือนกันครับ เพียงแค่ผมสลับด้านครับ นี่ครับ จาก n จุดข้างหลังผมก็สลับมาข้างหน้า 1 มาข้างอยู่ข้างหน้าเราก็เอามาข้างหลังครับ สลับกันเฉยๆครับ สมการเท่ากันนะครับ แล้วผมนำมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ 1 ก็จะเป็น n บวก1แล้วกันครับ n บวก1นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น 2 บวกกับ n ลบ1นะครับ ก็จะเป็น n บวก1เหมือนกัน ตรงนี้ครับ 3 บวก n ลบ2ก็จะเป็น n บวก1เหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง n บวกกับ1ก็คือ n บวก1เหมือนกันนะครับ ข้างขวาก็จะเป็น n s บวก n บวกกับ s เอาไหม ข้างขวาก็จะเป็น s บวก n บวกกับ เอาไหม ข้างขวาก็จะเป็น sn บวกกับ sn นะครับ ก็จะเป็น 2sn ซึ่งตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีอยู่ n ตัวนะครับ ข้างล่างก็มี n ตัวเหมือนกันนะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็มี n ตัวเหมือนกัน เพราะเกิดจากการสลับแถวข้างบนนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีอยู่ n ตัวนะครับ n บวก1อยู่ n ตัว ตรงนี้มี n วงเล็บนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าข้างซ้ายก็คือ n คูณกับ n บวก1นะครับ เพราะมันมีจำนวน n วงเล็บครับ ก็จะเท่ากับ 2sn นี่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราย้าย 2 ของ Sn ไปหารก็ Sn จะเท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วน2นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเหมือนกับสูตรเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับ เพราะสูตรเมื่อกี้ที่เราดูก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ a 1บวก an นี่ครับ เพราะอย่างนี้ครับผมถึงไม่แนะนำให้จำเพราะว่ามันสามารถดูอย่างนี้ง่ายกว่าครับปึ๊บ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ n ส่วน2 n ส่วน2เหมือนกัน a 1ตรงนี้ก็คือ1ครับเนี่ย an ก็คือ n ตรงนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับ มาถึงตัวอย่างต่อไปนะครับ ซึ่งมาดูการพิสูจน์อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ได้เริ่มจาก1แล้วก็ระยะห่างไม่ได้เท่ากับ1นะครับ ก็คือขอยกตัวอย่างเป็น4บวก7บวก10แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง n เท่ากับอะไรนะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ d มันจะเท่ากับซึ่งจากตรงนี้นะครับ d จะเท่ากับ7ลบ4นะครับ ก็จะเท่ากับ3นั่นเองครับ เราก็เอามาทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือเอา4บวก7บวก10บวกกันเรื่อยๆนะครับ จนถึง n จะเท่ากับ Sn นะครับ ผมกำหนดให้แบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้เราก็จะกลับเหมือนกันครับ เอา n ไว้ข้างหน้า แล้วก็เอา4ไว้ข้างหลังเหมือนเดิมเลยครับ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น n บวกกับ ซึ่งจะเห็นว่าทุกๆตัวนะครับ d มันเท่ากับ3ระยะห่างมันเลยเท่ากับ3นั่นเองครับ ก็จะกลายเป็น n ลบ3ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบวกกับ n ลบ6ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้จะกลายเป็น4นะครับ ก็จะเท่ากับ Sn เหมือนกัน พอมันแค่สลับฝั่งซ้ายขวาเองนะครับ ก็เอามาบวกกันครับ ก็คือ 4บวก n นะครับ ก็เป็น n บวก4บวกกับตรงนี้ครับ7บวก n ลบ3นะครับ ก็คือ n บวก4เหมือนกันครับ ตรงนี้ด้วยครับ ก็10บวก n ลบ6นะครับ ก็จะเป็น n บวก4เหมือนกัน มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้ครับ n บวกกับ4ก็เป็น n บวก4นะครับ เหมือนกันเลยครับ ก็จะเท่ากับ Sn ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ Sn ตรงนี้บวกกับ Sn นี่นะครับ ก็จะเป็น 2 Sn ซึ่งตรงนี้นะครับ มีเลขกี่ตัวไม่รู้นะครับ แต่ผมขอกำหนดให้มี x ตัวแล้วครับ x ตัว ดังนั้นตรงนี้ก็จะมี x วงเล็บนะครับ x วงเล็บนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าฝั่งซ้ายก็คือ x คูณกับ n บวก4มันจะเท่ากับ 2sn นะครับ ถ้าเราจะหา sn นะครับ เราก็ย้าย2ไปหารก็ sn จะเท่ากับ x คูณกับ x คูณกับ x คูณกับ n บวก4แล้วก็หารด้วย2นะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับสูตรเมื่อกี้เลยครับ sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a 1บวก an นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า n ตรงนี้นะครับ ก็คือ x ก็คือจำนวนตัวเหมือนกันครับ ก็คือ a 1ตรงนี้ก็คือ4ตรงนี้ครับ ส่วน an นะครับ ก็คือ n นะครับ ก็คือตัวสุดท้าย ก็จะเห็นว่าบางครั้งถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากจำสูตรนะครับ ก็อยากให้จำแนวคิดนี้ไว้นะครับ ก็สูตรบางครั้งบางคราวเราก็ลืมได้ครับ ก็อยากให้จำเป็นความรู้แบบนี้มากกว่า แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ผมขอมาแนะนำแนวนี้แล้วกันครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอไปลุยโจทย์แล้วกัน เราก็มาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะครับ ก็ผลบวกของ1บวก2บวก3บวก4ไปจนถึง69มีค่าเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมอยากให้หา d ไว้ก่อนเลยนะครับ ก็บางครั้งอาจต้องใช้ ก็2ลบ1ก็เท่ากับ1นะครับ ดังนั้น d ก็จะเท่ากับ1ครับ จากสูตรที่เราพิสูจน์เมื่อกี้นะครับ ก็ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a 1บวก an ก็ n ตรงนี้คือจำนวนตัวนะครับ ก็คือ1ถึง69 ก็มี 69 ตัวนะครับ ก็หาร 2 ไปครับ ก็ a 1ก็คือ 1 นั่นเอง an นะครับ ก็คือตัวสุดท้ายก็คือ 69 ก็คือบวก 69 ก็จะเท่ากับ 69 ส่วน 2 คูณกับ 70 ก็จะเท่ากับ 69 คูณกับ 35 นะครับ ก็ลองมาคูณดูนะครับ ก็ 69 คูณ 35 5 95 ไป 5 ทด 4 5 6 30 ก็ 34 3 9 27 7 ทด 2 3 6 18 ก็เป็น 20 ก็เป็น 5 1 ทด 1 ก็เป็น 4 คำตอบก็เป็น 2 4 1 5 นะครับ ก็ตอบข้อ 1 ไปนะครับ ก็มาที่ข้อต่อไปนะครับ ผลบวกของ 11 บวก 17 บวก 23 ไปจนถึง 95 มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ลองหาค่า d ดูนะครับ ก็ 17 ลบ 11 เท่ากับ 6 ตรงนี้บ้างครับ 23 ลบ 17 ก็เท่ากับ 6 เหมือนกัน ดังนั้น d มันจะเท่ากับ 6 นะครับ ข้อนี้ ก็ d เท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ เราก็ ยังไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มีกี่ตัวนะครับ ก็จาก ลำดับเลขคณิตที่เราเรียนมานะครับ ก็จะมีสูตรว่า an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะหา n จากตรงนี้ครับ an ก็คือตัวสุดท้ายก็คือ 95 เท่ากับ a 1ก็คือ 11 บวกกับ n ลบ1ระยะห่าง d ก็คือ 6 นั่นเองครับ ก็จะกลายเป็น 95 ลบ 11 เท่ากับ n ลบ1คูณ 6 n 84 เท่ากับ n ลบ1คูณ 6 ครับ ดังนั้น n ลบ1ก็จะเท่ากับ 84 หาร 6 n ลบ1เท่ากับ 1 4 n ลบ1ก็จะเท่ากับ 14 n เท่ากับย้าย 1 ไปบวกนะครับ 14 บวก 1 เท่ากับ 15 ครับ n เท่ากับ 15 แล้วนะครับ ต่อไปก็ ลงมาแทนในสูตรนะครับ s n เท่ากับ n ส่วน 2 คูณกับ a 1บวก a n ก็จะเท่ากับ 15 ส่วน 2นะครับ n ที่เราหามาเมื่อกี้นะครับ ก็มาใส่เลยครับ คูณกับ a 1ก็คือ 11 บวกกับ 95 นะครับ ก็จะเท่ากับ 15 ส่วน 2 คูณกับ 106 นะครับ จะเท่ากับ 15 คูณกับ 53 ก็ตั้งคูณเลยนะครับ ก็ 53 คูณ 15 5 3 15 5 ทด 1 5 5 25 ก็ 26 ตรงนี้ 1 ก็เหมือนเดิม ก็ 53 เลย ใส่ 5 6 3 9 7 ก็จะเป็นคำตอบก็จะเป็น 795 นะครับ ก็นี่ครับคำตอบ ก็มาที่ข้อสุดท้ายนะครับ ผลบวกของ 24 25 26 จนถึง 77 มีค่าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็ลองมาหา d ก่อนนะครับ ก็ 25 ลบ 24 เท่ากับ 1 ดังนั้น d ก็เลยเท่ากับ 1 นะครับ ก็เนื่องจากตรงนี้เป็นเลขติดกันนะครับ เราก็ไม่ต้องหาต่อก็ได้ครับ ยังไง d มันก็เท่ากับ 1 อยู่แล้ว เรามาหาจำนวนของตัวเลขนะครับ ว่ามีกี่ตัวระหว่าง 24 ถึง 76 นะครับ ก็ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1 คูณกับ d นะครับ ก็คือ an ก็คือ 77 นะครับ ตัวสุดท้าย a 1ก็คือ 24 เพราะเป็นตัวแรกนะครับ ก็คือบวกกับ n ลบ 1 d ก็คือ 1 นะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ 77 ลบ 24 เท่ากับ n ลบ 1 นะครับ 1 ตรงนี้คือ ก็ไม่เขียนก็ได้ครับ 77 ลบ 24 นะครับ ก็จะเหลือ 53 เท่ากับ n ลบ 1 ดังนั้นนะครับ n เท่ากับ 53 บวก 1 ก็เท่ากับ 54 นั่นเองครับ ต่อไปก็มาแทนค่าหาผลบวกนะครับ ก็ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณกับ a 1บวก an นี่นะครับ ก็ n หาเมื่อกี้ครับ 54 ตัวนะครับ ก็ 54 ส่วน 2 คูณกับ a 1ก็คือตัวเลขตัวที่ 1 ก็ 24 an ก็ตัวสุดท้ายก็ 77 ครับ ก็จะเท่ากับ 54 หาร 2 คูณกับ 101 เท่ากับ 27 คูณกับ 101 ครับ ก็มาลองคูณดูครับ 101 คูณ 27 707 202 7 ตรงนี้เป็น 2 ตรงนี้เป็น 7 ตรงนี้เป็น 2 ก็ได้คำตอบเป็น 2727 นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคน ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ คือใครจะจำสูตรไปก็ได้นะครับ หรือใครไม่อยากจำก็สามารถใช้ เนี่ยครับ การพิสูจน์แบบนี้มาช่วยได้นะครับ เพราะมันไม่ค่อยได้จำอะไรเลยครับ การพิสูจน์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ว่าถนัดแบบไหน ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ